สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดู 7 ประเด็นเด็ดจากการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่ 7 กันครับ ที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนของหลายทีมในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ 1. ไกเซโดโชว์ฟอร์มเทพทำให้ลิเวอร์พูลคิดถึงหมายเลข 6 ตัวจริง เชลซีชนะลิเวอร์พูล 2-1 และมอยเซสไกเซโดคือคนที่ทำให้แฟนหงส์ต้องหนักใจ เขายิงเปิดเกมอย่างเฉียบขาด และคุมแดนกลางแบบเบ็ดเสร็จ ทั้งตัดบอลและคุมจังหวะเกมทำให้เห็นชัดเลยว่า การไม่มีตัวตัดเกมระดับท็อปคือจุดอ่อนที่ทำให้ทีมของสล็อตเสียสมดุล 2. อาร์เซนอลคำวิจารณ์ว่าเล่นแบบระมัดระวังเกินไปต้องหยุดได้แล้ว อาร์เตต้าโดนวิจารณ์ว่าเล่นรัดกุมเกินไป แต่ชัยชนะ 2-0 เหนือเวสต์แฮมพิสูจน์แล้วว่าความนิ่งคือจุดแข็ง โอเดการ์ดและเอเซ่คุมเกมกลางสนามได้อย่างมีชั้นเชิง อาร์เซนอลขึ้นจ่าฝูง และดูพร้อมจะไปให้สุดกว่าฤดูกาลก่อน 3. อูไนเอเมรี่ใช้ 2 หน้าเป้า เบิร์นลีย์งงเป็นไก่ตาแตก แอสตันวิลล่าใช้ระบบ 4-4-2 โดยส่งมาเล่นกับวัตกินส์ลงพร้อมกัน ผลคือเบิร์นลีย์โดนฉีกแนวรับแบบไม่ทันตั้งตัว มาเล่นยิง 2 ลูก และแสดงให้เห็นว่าเขาเล่นเข้าขากับวัตกินส์ 4. แมนยูไนเต็ดยิงเร็วคือสูตรสำเร็จของอโมริม ชัยชนะ 2-0 เหนือซันเดอร์แลนด์ เริ่มจากประตูของเมสันเมาท์ในนาทีที่ 8 เมื่อแมนยูไนเต็ดขึ้นนำเร็ว พวกเขาคุมเกมได้ดีขึ้น และอโมริมสามารถใช้แผน 3-4-3 ได้เต็มประสิทธิภาพ เมาท์ดูเหมาะกับบทบาทหมายเลข 10 และอาจเป็นจุดเปลี่ยนของเขาหลังเจ็บยาว 5. ไบรตันครองบอลเยอะแต่ไร้พิษสง ไบรตันได้แต้มเฉลี่ยแค่ 0.5 ต่อเกมเมื่อครองบอลเกิน 50%แต่ถ้าเล่นสวนกลับกลับได้ถึง 2.3 แต้มต่อเกม นี่คือปัญหาเดิมที่เฮอร์เซเลอร์เจอเมื่อฤดูกาลก่อน ทีมครองบอลได้แต่เจาะไม่เข้า 6. สเปอร์ โธมัสแฟรงค์เปลี่ยน DNA ทีมใหญ่ สเปอร์ชนะลีด 2-1 ด้วยแผนตั้งรับแล้วสวนกลับ นี่ไม่ใช่สไตล์ของทีมใหญ่ แต่แฟรงค์เน้นคาแรคเตอร์มากกว่าแท็กติก เขาบอกว่าไม่ว่าจะเล่นแบบอินเตอร์หรือบาร์ซ่า ถ้าไม่มีหัวใจนักสู้ก็ไม่มีทางชนะ 7. เซเมนโย ดาวรุ่งบอร์นมัธที่กำลังพุ่งแรง อองตวนเซเมนโยยิง1จ่าย1ในเกมชนะฟูแล่ม 3-1 ตอนนี้เขามีส่วนร่วมกับประตูไปแล้ว 9 ลูก มากที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจากฮาแลนด์เท่านั้น คุณคิดว่าใครคือผู้เล่นหรือทีมที่น่าจับตามองที่สุดในนัดที่ 7 นี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ